อากาศมันร้อน
สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะเนจะมาแนะนำเมนูอาหารสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยนะคะ ซึ่งอาหารสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน เป็นมะเร็งและเป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องมีความเคร่งครัด เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะไวต่อ ฮอร์โมนอินซูลินนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่กินอาหารที่มีแป้งแปรรูปมากๆเนี่ยก็จะไปกระตุ้นโรคเนาะวิธีการที่จะทำให้ร่างกายกลับมาสู่สมดุลนะคะ วิธีง่ายที่สุดเลยก็คือการไม่ใส่อาหารที่ไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอาหารที่จะแนะนำเนี่ย แนะนำให้เป็นอาหารผักใบเป็นหลักนะคะ กินผักกินใบเป็นหลัก ถ้าเกิดจะกินผัก เมนูนี้สำหรับมะเร็งเบาหวานไตก็ได้นะคะ ซึ่งผักที่แนะนำมาเนี่ยจะเป็นผักฤทธิ์เย็นเป็นส่วนใหญ่ แก้วที่เห็นอันนี้คือน้ำใบยะนางนะคะ ซึ่งน้ำคลอโรฟิลจากใบยะนางอันเนี้ยเวลาทานนะคะ มันมีข้อจำกัดก็คือว่าต้องทานก่อนอาหารเนาะ เพราะเขามีฤทธิ์เย็น ถ้าเกิดเราทานไปพร้อมอาหารหรือหลังอาหารท้องเราอาจจะอืดได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนเลยนะคะ อันนี้ใบยะนางสกัด ส่วนอันนี้เป็นคลอโรฟิลชนิดผง ซึ่งคลอโรฟิลชนิดผงเนี่ยข้อดีก็คือกินได้ตลอดเวลา แล้วก็ สามารถที่จะชงไปได้ทุกที่ กินก่อนอาหารหลังอาหารพร้อมอาหารไม่เป็นไรนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ ส่วนอันนี้ต้องกินก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเพื่อดับความร้อนนะคะ ป้าเอาอะไรอ่ะ หลังจากที่กิน ดื่มสมุนไพรฤทธิ์เย็นไปแล้ว คนที่เป็นมะเร็งและเบาหวานด้วยนะคะ รวมถึงโรคไตเนี่ย กินได้นะ เมื่อเนกิน เนจะแนะนำ โหมดอาหารนะคะ อันนี้เป็นอาหารสำหรับ มะเร็งเบาหวานเนาะ พวกมะเร็งพวกเบาหวาน อันนี้เป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานมาก เพราะว่าดัชนีน้ำตาลต่ำ หมายความว่าเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ย น้ำตาลเขาจะไม่เข้าสู่เซลล์ได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมันมีใยแล้วก็ไฟเบอร์นะคะ รวมถึง ผักด้วย ก็จะเน้นมาให้กินผัก เยอะๆนะคะ เน้นผักใบพวกนี้สามารถที่จะทำเป็นเมนูส้มตำ หรือจะกินเป็นผักสดก็ได้ ส่วนธัญพืชก็อันนี้เป็นถั่วเขียวซีกนะคะ อันนี้ ทานได้เลยแบบนี้ ส่วนผลไม้ อันนี้เป็นผักนะคะ อันนี้เป็นผักสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเป็นมะเร็งควรทานแบบนี้นะคะ ผักใบแบบนี้แล้วก็มะเขือเทศทานได้ รวมถึงข้าวโพดทานได้นะคะ แล้ววิธีการทานที่ให้ง่ายที่สุด ทำน้ำผักปั่นแบบที่เนทำนะคะ เอาปั่นกันรวมๆกัน ส่วนผลไม้สำหรับคนที่กังวลใจนะ เวลาที่เห็นเนททำใช้กล้วยน้ำว้าบ้าง ใช้มะม่วงบ้างก็จะรู้สึกกังวลใจนะคะ เนทจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าคนที่เป็นโรคอยู่อะที่เคยกินอาหารแปรรูปเคยกินเนื้อนมไข่อยู่ แล้วมากินผลไม้ไม่ต้องกังวลใจขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนอาหารแล้วมากินอาหารธรรมชาติเนื่องจากร่างกายเนี่ยเวลาเขารับน้ำตาลที่เป็นผลไม้แม้จะหวานนะคะ ร่างกายเขาสามารถนำเอาไปเป็นพลังงานใช้ได้ ต่างจากการกินอาหารแปรรูปที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้พลังงานได้เลย ก็ต้องเก็บเอาไว้ที่ตับเนาะเป็นพลังงานอยู่ที่ตับเขาเรียกว่าเก็บเป็นไขมัน เก็บเป็นไกลโคเจนก็คือเยอะๆก็เป็นไขมันพอกตับ ซึ่งต่างจากการกินผลไม้แต่ถ้าเพื่อให้เกิดความสบายใจเนี่ยจะแนะนำผลไม้ที่จะทานนะคะก็เป็นผลไม้ที่รสไม่หวานจัด อย่างเช่นแก้วมังกรแบบนี้เนาะหรือว่าถ้าไม่หวานจัดจะเป็นชมพู่ก็ได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วน อันนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตจากฟักทองนะคะ วิธีทานฟักทองให้ง่าย อันนี้มะเร็งทานได้เบาหวานทานได้ไตทานได้นะคะ แล้ววิธีทำให้ง่ายๆต้มน้ำใบเตยนะคะ แล้วก็เอาฟักทองเนี่ย ไปทำน้ำฟักทองแล้วก็ใส่ในน้ำใบเตย แล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ อันนี้ท่านก็จะได้ทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่เป็นจากแป้งธรรมชาติแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งเร็วจนเกินไปนะคะ แต่ถ้ากังวลใจก็ไปทานผักใบให้เยอะๆ ลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคนะ และสำหรับใครที่เป็นเบาหวานแล้ว แล้วมีแผลและกังวลเรื่องแผล เดี๋ยวคุณอาจะมาแนะนำเพราะว่าจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะคะ ทุกคนใช้แล้วพึงพอใจเชิญคุณอาเลยค่ะ
สวัสดีครับ เห็นผักใบคุณเนสีเขียวก็ ตรงกับเสื้อก็วันพุธ <laughs> อยากเป็นมนุษย์เจ็ดสีเหมือนกันพอใส่เสื้อแล้วก็รู้สึกว่า จะเป็นวันอะไร ทำนองนั้นนะฮะ คือ <coughs> มีหลายท่านที่เป็นเบาหวานแล้วไปเป็นแผล เฟอะแผลเน่าเปื่อยเป็น กัดตรงง่ามเท้าอะไรจนกระทั่งเห็นกระดูกเนี่ยนะฮะแล้วก็บางคนก็เป็นรูแล้วเป็นผื่นขึ้นคันทั่วตัวคันคันจิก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 อะไรพวกนี้นะ จะรู้สึกทรมานนะฮะ ก็ คุณเนะก็ยืนยันไปแล้วว่าสายกของที่เนี่ย นะ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแผลให้หายได้ภายใน 14 วันจริงๆ แล้วก็ ท่านที่ซื้อไปแล้วก็มีคอมเมนต์ชมตามเข้ามาแล้วก็ซื้อไปอีกนะฮะ ตอนนี้ รู้สึกจะเหลือขวดใหญ่เนี่ยนะฮะ 60 ซีซีเนี่ย ใช้แบบฉีดแบบสเปรย์นะฮะ เหลืออยู่ประมาณ 14 ขวด ตรงนี้ก็เหลือไม่ถึง100 ขวดนะฮะ แล้วมันก็จะหมดฤดูกาลของใบสายกที่ ผู้ผลิตนะคือคุณขวัญเมืองบำรุงพนิษฐาวรหรือเฮียเก้าเนี่ย เขาแจ้งมาว่าใบสายกต้องรอฝนหน้าซะแล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีไว้ประจำบ้าน ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะ ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ผดผื่นคันแม้กระทั่งงูสวัสด์นี่ช่วยได้นะคุ้มเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ อันนี้ 750 นี่ 250
ก็สนใจผลิตภัณฑ์ก็สั่งซื้อได้นะคะ แต่สำหรับเรื่องอาหารนะคะ ใครที่อยากได้เมนูอาหารครัวไร้ผงชูรสเนี่ยมีหนังสือนะคะ เพื่อเป็น ไกด์ไลน์นำทางเนาะว่าเราจะกินอาหารแบบไหนปลอดภัย เคล็ดลับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ การกินจากธรรมชาติเดิมๆ รสชาติเดิมๆของผักของพืชเนี่ยจะเป็นรสชาติแห่งความปลอดภัย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยขอให้ทุกคนนะคะ ใครป่วยก็ขอให้หายป่วยนะ ใครไม่ป่วยอยู่แล้วก็ขอให้สุขภาพดียิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ อย่าลืมออกกำลังนะครับ สวัสดีครับ
ส้มตำที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นมะละกอตำแล้วก็ใส่ กระเทียม1เม็ด ปรุงด้วยเกลือดำแล้วก็มะนาวนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศลูกหนึ่งเนาะ แล้วก็เนลวกเห็ดหูหนูดำนะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของระบบหลอดเลือดหัวใจได้ดีมาก อันนี้เป็นถั่วซีกนะคะ แล้วก็เป็นข้าวกล้องเนาะ ส่วนจานนี้นะคะก็จะเป็นผักใบบัวบกนะคะ watercress แล้วก็จินจูฉ่าย ซึ่งก็จะเป็นผักฤทธิ์เย็นมีคลอโรฟิลล์สีเขียวเนาะ แล้วก็มะเขือเทศสีดานะคะ แล้วก็ ข้าวโพด ซึ่งการกินแบบนี้นะคะ เป็นธรรมชาติเดิมที่ไม่มีการปรุงแต่งมาก อันนี้ผลไม้ก็เป็นไม่หวานจัดสำหรับคนเป็นเบาหวานเนาะ แก้วมังกรนะคะ ประเด็นก็คืออย่าไปเอาผลไม้ที่มันมีสารเคมีเนาะ แล้ววิธีการที่จะกินผักให้ได้เยอะๆนะคะ ก็คือนำมาปั่น เพื่อนๆสามารถที่จะปั่นผักพวกนี้ โดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเลย หรือจะใส่ความหวาน แนะนำให้เป็นกล้วยน้ำว้า หรือจะเป็นมะม่วงที่สุกก็ได้ หรือจะเป็นขนุนก็ได้ และอย่างที่บอกถ้าคนเป็นเบาหวานแล้วกังวลใจ คุณต้องไปกังวลใจ อันนี้ใส่มะนาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำคลอโรฟิลลงไปเลยเนาะ เพื่อ ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวนะคะ ก็จะได้ในส่วนของใยอาหารที่ครบด้วย เพราะว่าคลอโรฟิลที่ จากที่เนขายนะ มันเป็นคลอโรฟิลที่มีใยอาหารสูง มีแมกนีเซียมสูงนะคะ และเนี่ยจะบอกแบบนี้สำหรับใครที่กังวลใจ เรื่องของการที่ถ้ากินผลไม้ก็อย่างที่เล่าไปแล้วเนาะวิธีการกินน้ำผักเนี่ยควรจะกินทันทีนะคะจะได้เอนไซม์โดยปกติเวลาทำน้ำปั่นเนี่ยถ้ามีเขาเรียกว่าเครื่องปั่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสูญญากาศอ่ะมันจะดีแต่เนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้เราเสียเวลาเนี่ยก็กินแบบปั่นสดแบบนี้เลยนะคะ ก็ดีกว่าที่เราไม่ได้กินเนาะส่วนผักผลไม้รสหวานก็เช่นกันถ้าวันนี้เพื่อนๆยังกินอาหารแปรรูปอยู่ไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องผลไม้รสหวานจากกล้วยจากมะม่วง จาก ขนุนสุกนะขอให้กินให้พอดีอย่ากินเยอะเกินไปแต่ไปกังวลใจเรื่องไขมันทรานเรื่องอาหารแปรรูป เรื่องน้ำตาลเคมีพวกนั้นเนื้อสัตว์เนื้อเพราะว่าอย่างคนที่เป็นเบาหวานและเป็นมะเร็งเนี่ยต้องงดเนื้อนมไข่นะเพราะตัวนี้มันจะสร้างความเป็นกรดให้กับร่างกายเยอะเนาะแล้วมันย่อยยากด้วย ก็อย่าลืมนะคะนี่แหละเป็นแบบของอาหารสำหรับคนเป็นมะเร็งแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยค่ะ